วิธีสร้างรายได้จาก Facebook Reels ด้วยเพลงผ่านโฆษณาในคลิป Reels ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2023 หรือกรกฎาปี 2566 ของเรานี้นะคะ ครีเอเตอร์ที่ได้รับเลือกจะได้รับการแจ้งเตือนในแดชบอร์ดมืออาชีพและแอป Facebook ว่า ขณะนี้คุณสามารถสร้างรายได้จากคลิป Reels ที่เข้าเกณฑ์ด้วยเพลงที่มีลิขสิทธิ์ได้แล้ว และเพิ่มเพลงจากคลังเสียงเพลงของ Facebook ได้ มีหมายเหตุปิดท้ายนิดนึงนะคะ เพราะเพลงจากคลังเสียงเพลงของ Facebook เท่านั้นนะคะ คุณจะไม่สามารถสร้างรายได้ได้จากเพลงที่ไม่ใช่เพลงที่มาจากต้นฉบับค่ะ รวมถึงเพลงที่มีลิขสิทธิ์ด้วยนะ และเพลงที่มีป้ายกำกับตัว E อยู่ห้อยท้าย จะทำให้ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ หรืออาจโดนจำกัดรายได้ได้นะคะ สำหรับเพลงที่มีห้อยท้ายตัว E นั้น ถ้าเราสังเกตเห็นความหมายของมันก็คือว่า เป็นเพลงที่มีเนื้อหาตรงไปตรงมา เป็นเพลงที่มีเนื้อหาหยาบคายนะคะ ก็หยาบคาย เสียดสี เขาจะมีตัว E กำกับตรงนี้ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองถ้าเกิดว่าเห็นเด็กที่จะฟังเพลง แล้วมีตัวกำกับตัว E ห้อยท้ายเพลงอยู่ตรงนั้น ให้ระวังด้วยนะคะ เขาก็เลยควบคุมมาแบบนี้ค่ะ เฉพาะคนที่ได้รับเชิญให้สร้างรายได้จากเสียงเพลงในคลังของ Facebook นะคะ ถึงจะมีรายได้จากตรงนั้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า พอสิ้นเดือนมา เขาก็จะหักรายได้แบ่งไปให้กับเพลงที่มีลิขสิทธิ์เหมือนเดิมนะคะ ให้กับเจ้าของเพลงเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับคำเชิญใดๆ ให้สร้างรายได้จากเพลงที่มีลิขสิทธิ์นั้น ใดๆ ก็ขอให้ไปเช็คหลังบ้านเหมือนเดิมค่ะ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 ครั้ง แล้วก็เช็คคุณภาพเพจของเราเรื่อยๆ ด้วยนะคะ เพื่อความสบายใจและความปลอดภัยของคลิปเราค่ะ